โอมสิทธิเท้าฟื้นเจริญสีให้ลูกมีคนรักคนเมตตาให้ลูกโด่งดังกับเขาเถิดนะชื่อเสียงก้องฟ้าคนรักมากมายโอมไม่นา
ผมวาดได้เศียรพิฆเนศแล้ว
อืม
เดี๋ยวมาดูกัน
หอม
ว่าจะเป็นไงอยู่งานกระท้อนหวานนะ
สมุนไพรแล้วกระเทียมพริกไทยนะคะแล้วก็
คนเต็มเลย ชอบใจวางที่งานหรือไม่ต้องวางก็ได้ถ่ายรูปไปได้เลยนะครับเดี๋ยวมาดูกันจะเป็นยังไงงานคเนศวันนี้ งานวัตพีชวันนี้ ผมไม่ได้กางพ่อหลวงรอเก้านะครับ
อาหาร
งานเมื่อวานเพราะใหญ่เกินไปแล้วก็เอารูปเสือมาทับ
ไทย เด็ดมาให้
องค์นารายณ์อยากได้รูปไหนมาคุยกันนะครับหรือวางตังที่งานนะครับ
ความอร่อย ใหม่ ร้อนๆตรงนี้ได้กลิ่นเครื่องเทศสมุนไพรก็ยั่วน้ำลายแล้วแหละค่ะราคาก็ไม่แพง
นานๆจะถ่ายตอนวาดที
เมืองสุโขทัยอยู่ทางด้านนี้แล้วเชิญเลยค่ะนะจะซื้อไปเป็นของฝากก็ได้นะคะไม่ใช่ของแปลก
ก็ให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ตามไป
นะเป็นสูตรของสุโขทัยเลยค่ะนะคะ
กราบขอบพระคุณเมื่อวานกราบขอบพระคุณ
นกกระทาหันเมืองสุโขทัยค่ะ
ไอ
เจ้าเก่าเจ้าแรกนะคะที่จะนำความอร่อยมา
คุณพี่ชายส่งอาหาร
หยุดความอร่อยไม่ได้ค่ะ
ไลแมน ที่มาส่งครับ แล้วก็วันนี้คุณป้าขี่ซาเล้ง ให้ผมติดมาด้วยครับ
เชิญเลยค่ะคุณพี่คุณ
คุยกันเรื่องความเชื่อด้วย
ความหอมอร่อย
ป้าเขาเคยตายมาเจ็ดวันแล้วฟื้น
มันเย้ายวนค่ะนะคะ
ป้าเขาบอกว่าเห็น
มันหยุดไม่ได้จริงๆนะคะ
อะไรแปลกๆบ่อยๆ ก็คุยกัน
แล้วเลือกซื้อไป
ผมว่ายิ่งเราแก่ตัวไปเรื่องพวกนี้มักจะเป็นนักมีจริง
รสชาติหอม
ก็คุยกัน เออผมก็
นกกระทา
เดินผ่านศาลที่เห็นผีตลอดเลย แต่ก็ไม่ลบหลู่อะไรก็บอกผมมาดีอะไรเงี้ย ก็ไม่เจออะไร
ตัวนกแล้วก็เอามาย่าง
เดินผ่านตลอด
สดๆเลยนะคะรับรองว่า
โอเคครับ ก็
นุ่ม
คิดดีทำดีก็นี่ไปอะ
กลมกล่อม
ก่อนมาก็เพิ่งพูดไม่ดีกับแม่มาด้วยผม
ทานนกกระทาหันสูตรของเมืองสุโขทัยที่เขาล่ำลือกันนัก
ก็ ก็ ทำงานเหนื่อยๆก็โอ้แม่อะไรก็เหมือนอ้อนนะไม่ได้พูดไม่ดีด่าอะไร
ทุกคนทานแล้วบอกว่าหยุดไม่ได้
ก็เหมือนอ้อนโอ้แม่ไม่ทำอย่างนี้เนี่ยเจ้าของหอเขาคอย
ต้องการอยาก
เลื่อนอีกแล้ววันเนี้ยโอ้
นกกระทาหันเมืองสุโขทัยก็
อืมผมก็อ้อน
นะแวะกันเข้ามาเลยค่ะ
ตามสไตล์เด็กผู้ชายนะ แล้วก็ ไปขอโทษยายเจ้าของหอ โอเคครับ ได้เศียรองค์คเนศละ ใหญ่มากนะเศียรนี้ ก็เหมือนหัวโขนหัวหนึ่งนะ โอเคครับผมหยุดอัดก่อนนะมาถึงก็ติดข้าวเหนียวพี่ชายพี่สาวไว้ไม้หนึ่ง สองไม้ ข้าวเหนียวห่อหนึ่ง โอเคครับ อันนี้รู้สึกว่าไม่หิวหิวเหมือนผมไม่ค่อยได้กินอะไรหรือเปล่าที่ผมไม่สบาย กินวันละสิบยี่สิบบาท พวกอุปกรณ์ศิลปะกินดีกว่าผมอีกนะโอเคครับเดี๋ยวมาดู
ผ่านไปผ่านมาหรือว่าจะ
เดี๋ยวผมต้องการมือจับกระดาษ เดี๋ยวจะดูลายกระหนกกันโอเคครับขอให้องค์คเนศคุ้มครองทุกคนนะครับเทพความสำเร็จครับ
สมุนไพรกระเทียมพริก ค่ะหมักจนถึงเนื้อใน
แต่งานกระท้อนหวานลพบุรีวันที่หกครับ
ค่ะนะคะราชานกราคาหัน
หน้างาน
ค่ะ มาชิม
คนเต็มเลยครับ
กันซะให้ได้
ชากาแฟอ่างนะคะ
และเนื้อนุ่มค่ะ
ขอให้องค์คเนศคุ้มครองนะครับ
มันหอมและนุ่มอร่อยค่ะ รับรองอร่อยลิ้นนะคะ
ตอนนี้องค์คเนศมีหงส์มาอยู่ด้วยแล้วครับ
แบบนี้โอ้โห
คู่กับรูปเสือ องค์นารายณ์โอเคครับขอให้องค์คเนศคุ้มครองนะครับ
หลายคนบอกแหมซื้อไปไม่พอหรอกคนช่วยชิมเยอะนะคะต้องกลับมาซื้อใหม่กันอีกนะคะ
ชอบหงส์มากเลย องค์คเนศผมอาจจะใส่ลายเข้าไปข้างในหน้าองค์คเนศนะอาจจะใส่ลายให้ มีน้ำหนักกว่านี้อีกโอเคครับขอให้พระพิฆเนศคุ้มครองนะครับแต่พระพิฆเนศประทานพรนะ
ไก่ต้นตำรับนะคะ
เอาหงส์มาอยู่ด้วย
เด็ด
<laughs> โอเคครับมาดูงานกัน
เครื่องหมักน้ำหมัก
อยู่งานกระท้อนวันที่หกครับ
ทับทิมไทย
คนเยอะมากเลยครับ
มาแล้วเอามาหมักกระเทียมพริกไทยเครื่องเทศนะคะแล้วก็สมุนไพรนะหมักกันหลายชั่วโมงจนสมุนไพรแล้วก็ซอสปรุงรสเครื่องหมักเครื่องปรุงเข้ากับเนื้อในของตัวนกค่ะแล้วเอามาย่างไฟร้อนๆกลิ่นนี่มา
เดี๋ยวมาดูงานใหม่กันเลยเสียนพ่อแก่ เราว่าไปเสริมขอโทษดีนะครับ
ความอร่อยมันหยุดไม่ได้จริงๆค่ะ
เดี๋ยวใส่ที่ปาก
ราคาหันตัวโตๆหมักด้วย
ท่านหน่อย โอเคอย่ามาดูงานกัน
กระเทียมพริกไทยหอมกลิ่นเครื่องเทศเครื่องสมุนไพรค่ะครบสูตรหมักกันนานเป็นชั่วโมงเอามาย่างไฟกันร้อนๆนกตัวใหญ่ๆนะคะเนื้อนุ่มอร่อยรับรองได้ทานแล้วทุกคนติดใจแน่นอนยิ่งทานกับน้ำจิ้ม
เสียงพ่อแก่คุ้มครองครับ
หยุด
สวัสดีครับ
ความอร่อย
สวัสดีครับ
อยู่ตรงนี้แล้วนะคะราชานกราคาหัน
เดี๋ยวนี้อยู่ที่เดิมไหมพี่หน้ามินิแบร์
สุโขทัย มาให้ท่านได้
อ๋อย้ายออกมาแล้วครับ
ค่ะ
ย้ายมาแล้ว
ครับผม
เฮ้ยพี่เจอทุกงานเลย
ครับคิดถึงครับสุขภาพแข็งแรงครับ เสียงพ่อแก่ของเราโอเคมาดูกระหนกกันจะได้เป็นเพื่อนเป็นคเนศเลย
ใส่ถุงให้ค่ะคุณพี่ขอน้ำจิ้มอ๋อไม่หวงค่ะน้ำจิ้มไม่หวงค่ะ
เสียงพ่อแก่ องค์นารายณ์ครับ
บางคนบอกแหมค่านกนี่
ขอบคุณคนที่ให้ตังมาครับ
อร่อยแล้วอ่ะไม่จิ้มก็ได้ ค่ะแล้วแต่นะคะความชอบของแต่ละคน
มาลุยพ่อแก่กันต่อดีกว่า
น้อยนะเดี๋ยวจะเสียดาย
แล้วว่าไม่เสือขอโทษดีนะครับ
อยู่ใกล้ขับรถกลับมาซื้อใหม่ได้
โทษครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรอย่าหกล้มครับกระดาษผมทนอยู่ครับ พระพิฆเนศวาดเสร็จแล้วมาดู
ไปดู
เสียนพ่อแก่กัน
นะคะตรงหลังร้าน
งานใหม่อะพระพิฆเนศเสร็จแล้ว
ไฟดับนะคะ
ของดีทั้งนั้นเลยครับแต่งานกระท้อนหวานลพบุรีครับ คนเยี่ยมเลยเต็มเลยครับผมยังรวนเลยพูดยังรั่วเลยครับ กระท้อนหวานลพบุรีครับ วันที่หกครับถ่ายรูปได้เมื่อเห็นเลขนะครับไม่ต้องวางตังค์หรอกครับ เดี๋ยวจะให้เห็นงานใหม่เสียนพ่อแก่นะครับ
และ
โอเคครับมาลุยงานกันดีกว่า
นะคะ
ผมรู้สึกไม่สบายเหนื่อยไม่ได้นอน
นะคะ
ครับใช้ถ่านครับ ครับผมเนี่ยครับก็ถ่าน โอเคดูได้เรียงรูปแล้วมือดำนะครับ ชอบใจถ่ายรูปไปได้ไม่ต้องวางตังก็ได้ครับ
ย่างหอมกลิ่นกระเทียมพริกไทยและ
โอเคครับเดี๋ยวผมวาดต่อแล้วอย่ามาดูกันหนกครับเดินเที่ยวก่อนกลับมาคงเสร็จนะครับ ไว้ศิลปะจะลงอยู่ใจกันครับเด็ดเสร็จพ่อแก่ครับ งานใหม่ครับ โอ้ลืมกระหนกลืมกระหนก นี่หน่อยหนึ่งโอเคครับเบอร์แล้วผมวาดจนเพลีย ครับมาดูงานกัน พระพิฆเนศวาดเสร็จแล้วมาดู
ไปดูต้นไทรด้วยนะคะ
เสียนพ่อแก่กัน
ตรงหลังร้านเจ๊แขกแหกปากนะคะ
งานใหม่พระพิฆเนศเสร็จแล้ว
ไฟดับนะคะ
ของดีทั้งนั้นเลยครับแต่งานกระท้อนหวานลพบุรีครับ คนเยี่ยมเลยเต็มเลยครับผมยังรวนเลยพูดยังรั่วเลยครับ กระท้อนหวานลพบุรีครับ วันที่หกครับถ่ายรูปได้เมื่อเห็นเลขนะครับไม่ต้องวางตังค์หรอกครับ เดี๋ยวจะให้เห็นงานใหม่เสียนพ่อแก่นะครับ โอเคครับมาลุยงานกันดีกว่า เออผมรู้สึกไม่สบายเหนื่อยไม่ได้นอน
ยิ่งได้ทานความ
ครับใช้ถ่านครับ
มันจะทำให้คุณ
ครับผมเนี่ยครับก็ถ่าน โอเคดูได้เรียงรูปแล้วมือดำนะครับ
เองนะคะ
ชอบใจถ่ายรูปไปได้ไม่ต้องวางตังก็ได้ครับ
ย่างหอมกลิ่นกระเทียมพริกไทยและ
โอเคครับเดี๋ยวผมวาดต่อแล้วอย่ามาดูกันหนกครับเดินเที่ยวก่อนกลับมาคงเสร็จนะครับ ไว้ศิลปะจะลงอยู่ใจกันครับเด็ดเสร็จพ่อแก่ครับ งานใหม่ครับ โอ้ลืมกระหนกลืมกระหนก นี่หน่อยหนึ่งโอเคครับเบอร์แล้วผม วาดจนเพลีย ครับมาดูงานกัน คันเน่เป็นงานของวันนี้นะครับแล้วก็ เข้าเข้าไหมครับคุณอา โอเคครับเดี๋ยวผมจบให้ครับแป๊บนึงครับ ถ่ายรูปไปนะครับไม่ต้องวางตังค์ได้ครับเอาออกแล้ว แป๊บนึงครับพี่ชาย ใช่ครับ ไม่ได้ เราจะเข้าไปขายหน้าเวทีโอเคครับผมก็ก่อนจะกลับผมขอถ่ายรูปให้เต็มๆก่อน ผมไม่รู้ว่าพรุ่งนี้ผมจะมีมีแรงมาไหมเนี่ยผมรู้สึกว่าผมจะเพลีย แก่แล้วเหนื่อย โอเคครับเป็นงานมัตตพีของวันนี้ครับ องค์นารายณ์นะครับไอ้องค์พระพิฆเนศครับอันนี้องค์นารายณ์ภาพวันแรก ภาพใหญ่มากแล้วก็ ภาพของวันนี้มีสองภาพมีพ่อแก่ พ่อแก่แล้วก็องค์พระพิฆเนศนะครับ องค์นารายณ์ โอเคครับกราบขอบคุณงานกระท้อนหวานลพบุรีที่ให้วาดรูปครับวันที่หก เนี่ยครับงานของวันนี้ เราวาดไม่สวยโทษทีก็กราบขอบคุณคนนี้ให้ตังมาครับเราซื้องานครับ เราขอกลับไปพักแล้วนะครับโอ้คนยังเดินเยอะอยู่เลย ยังไงขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะครับ ไปแล้ว ขอโทษนะครับ ถ่ายรูปไปนะครับ ไม่ต้องวางตังค์ได้ครับ เอาออกแล้ว แป๊บนึงครับพี่ชาย นี่ครับ ไม่ได้ เราจะเข้าไปขายหน้าเวทีโอเคครับผมก็ก่อนจะกลับผมขอถ่ายรูปให้เต็มๆก่อน ผมไม่รู้ว่าพรุ่งนี้ผมจะมีมีแรงมาว่าเนี่ยผมรู้สึกว่าผมจะเพลีย แก่แล้วเหนื่อย โอเคครับเป็นงาน masterpiece ของวันนี้ครับ องค์นารายณ์นะครับไอ้องค์พระพิฆเนศครับอันนี้องค์นารายณ์ภาพวันแรก ภาพใหญ่มากแล้วก็ ภาพของวันนี้มีสองภาพมีพ่อแก่ พ่อแก่แล้วก็องค์พระพิฆเนศนะครับ องค์นารายณ์ โอเคครับกราบขอบคุณงานกระท้อนหวานลพบุรีที่ให้วาดรูปครับวันที่หก เนี่ยครับงานของวันนี้ เราวาดไม่สวยโทษทีก็กราบขอบคุณคนนี้ให้ตังมาครับเราซื้องานครับ เราขอกลับไปพักแล้วนะครับโอ้คนยังเดินเยอะอยู่เลย ยังไงขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะครับ ไปแล้ว ขอโทษนะครับ
โอมสิทธิเท้าฟื้นเจริญสีให้ลูกมีคนรักคนเมตตาให้ลูกโด่งดังกับเขาเถิดนะชื่อเสียงก้องฟ้าคนรักมากมายโอมไม่น่า